ในกาลครั้งหนึ่ง มีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกใบนี้ อารยธรรมที่รุ่งเรืองด้วยเทคโนโลยีอันก้าวล้ำ และผู้คนผู้เฉลียวฉลาด แต่แล้วในชั่วข้ามคืน
อาณาจักรนั้นก็จมหายไปใต้ผืนน้ำอันมืดมิด
เหลือไว้เพียงตำนานที่เล่าขานกันมานับพันปี เรื่องราวของนครแอตแลนติส หรือทวีปที่สาบสูญ ไม่ได้เป็นเพียงแค่นิทานแต่เป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ตำนานนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากจินตนาการของคนทั่วไป แต่มาจากปากของนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างเพลโต ซึ่งได้บันทึกเรื่องราวอันน่าทึ่งนี้ไว้เมื่อกว่า 2,400 ปีก่อน คำบอกเล่าของเพลโตบรรยายถึงนครที่งด
งามแห่งนี้อย่างละเอียด
ตั้งแต่ผังเมืองรูปวงแหวนอันสลับซับซ้อน ไปจนถึงความมั่งคั่งจากแร่ธาตุและทองคำที่ใช้สร้างวิหาร และผู้คนผู้เปี่ยมไปด้วยคุณธรรม แต่ความยิ่งใหญ่ก็มาพร้อมกับความเย่อหยิ่ง เมื่อความมักใหญ่ใฝ่สูงเข้าครอบงำหัวใจของผู้คน โทษทัณฑ์จากเทพเจ้าจึงมาถึงในรูปแบบของภัยพิบัติ ที่ทำให้ทั้งทวีปจมดิ่งลงสู่ก้นมหาสมุทรในเพียงวันเดียว คำถามที่ค้างคาใจมาจนถึงทุกวันนี้คือแอตแลนติสมีอยู่จริงหรือไม่ มันเป็นเพียงเรื่องเล่าเชิงปรัชญาเพื่อสอนเรื่องศีลธรรม หรือมีเค้าโครงจากเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้นบนโลก เราจะพาทุกคนดำดิ่งสู่ห้วงลึกของประวัติศาสตร์ และตำนาน เพื่อค้นหาคำตอบของปริศนาแห่งอารยธรรมที่สาบสูญไปพร้อมๆกัน
คำบอกเล่าของเพลโต เรื่องราวของแอตแลนติสที่เราทุกคนรู้จัก เริ่มต้นขึ้นจากงานเขียนของเพลโต นักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรีกโบราณ ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วง 427 ถึง 347 ปีก่อนคริสตศักราช เขาได้บันทึกเรื่องราวนี้ไว้ในหนังสือบทสนทนาสองเล่ม คือทิมาอุส และคริเตียส ซึ่งเป็นบทสนทนาระหว่างเพลโต โสกราติส เฮอร์โมเครติส และคริเตียสเอง โดยคริเตียสอ้างว่าเขาได้ยินเรื่องราวนี้มาจากปู่ของเขาอีกทอดหนึ่ง และปู่ของเขาได้รับฟังเรื่องราวนี้มาจากโซลอน นักการเมืองและนักปราชญ์ชาวเอเธนส์ผู้มีชื่อเสียง ที่ได้เดินทางไปอียิปต์เมื่อนานมาแล้ว และได้ยินเรื่องราวนี้มาจากนักบวชชาวอียิปต์อีกทีหนึ่ง เพลโตบรรยายถึงแอตแลนติสว่าเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่กว่าเอเชียและลิเบียรวมกัน ตั้งอยู่นอกเสาหินแห่งเฮอร์คิวลิส ซึ่งในปัจจุบันคือช่องแคบยิบบันตา นครหลวงของแอตแลนติสถูกสร้างขึ้นบนเกาะที่มีลักษณะเป็นวงแหวน โดยมีคลองน้ำและกำแพงสลับกันเป็นวงกลม หลายชั้นล้อมรอบอาณาจักรไว้ ใจกลางเมืองเป็นเนินเขาที่มีวิหารของเทพโพไซดอน ผู้สร้างและปกครองอาณาจักรนี้ วิหารแห่งนี้ถูกบรรยายอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการประดับประดาด้วยทองคำ เงิน และโลหะผสมที่เรียกว่าโอริชาคุม ซึ่งว่ากันว่าเป็นโลหะลึกลับที่หายากและมีค่า ชาวแอตแลนติสถูกเล่าว่าเป็นชนชาติที่มีความเจริญก้าวหน้าทางอารยธรรมอย่างมาก พวกเขามีความสามารถในการสร้างสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่ง มีระบบการปกครองที่ยุติธรรม และยังมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าอย่างน่าประหลาดใจ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของดินแดน และทรัพยากรธรรมชาติที่มากมายทำให้พวกเขามั่งคั่งและมีอำนาจยิ่งกว่าอาณาจักรอื่น ๆ ในยุคเดียวกัน แต่จุดเปลี่ยนที่น่าเศร้าก็มาถึง เมื่อชาวแอตแลนติสเริ่มหลงไหลในความมั่งคั่งและอำนาจ พวกเขาเริ่มละทิ้งศีลธรรมและคุณงามความดีที่เคยยึดถือ ทำให้ความบริสุทธิ์ของจิตใจค่อยๆ เสื่อมสลายลง เพลโตได้กล่าวไว้ว่า เมื่อส่วนที่เป็นมนุษย์ของพวกเขาเข้าครอบงำ และส่วนที่เป็นเทพเริ่มจางหายไป เทพเจ้าทั้งหลายจึงตัดสินใจที่จะลงโทษพวกเขา เพื่อสั่งสอนและฟื้นฟูความสมดุลให้กับโลก จุดจบของนครแอตแลนติสเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง กล่าวกันว่าเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ และคลื่นยักษ์สึนามิที่ถาโถมเข้ามาในชั่วข้ามคืนทำให้ทั้งทวีปและพลเมืองทั้งหมด จมหายไปในมหาสมุทรแอตแลนติก ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบ และความลึกลับที่ไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้ เรื่องราวของเพลโตจึงเป็นทั้งการบอกเล่าถึงความยิ่งใหญ่ และคำเตือนถึงการล่มสลายของอารยธรรมที่หลงลืมคุณค่าของตนเองไป
การตามล่าหาแอตแลนติส เรื่องราวของแอตแลนติสไม่ได้เป็นเพียงนิทานก่อนนอน แต่มันได้กลายเป็นปริศนาทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และได้จุดประกายความฝันให้กับนักสำรวจและนักวิชาการทั่วโลก ให้เริ่มต้นการตามล่าหานครที่สาบสูญนี้มาเป็นเวลานับพันปี อิกเนเซียส โดเนลลี นักเขียนและนักการเมืองชาวอเมริกัน เป็นหนึ่งในคนแรกๆที่จุดประกายการค้นหาแอตแลนติสในยุคสมัยใหม่ ในปีคศ 1882 เขาได้เขียนหนังสือชื่อ Atlantis: The Antediluvian World ที่โด่งดังอย่างมาก หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่า แต่เขาได้รวบรวมหลักฐานและข้อมูลทางโบราณคดีจากทั่วโลก เพื่อนำมาสนับสนุนทฤษฎีของเขาที่ว่าแอตแลนติสเคยมีอยู่จริง และเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมที่ก้าวหน้าเหนือกว่าทุกอารยธรรมที่เรารู้จัก โดเนลลี่เสนอว่า เมื่อทวีปแห่งนี้จมลง ผู้รอดชีวิตได้กระจัดกระจายไปยังส่วนต่างๆของโลก และนำความรู้ติดตัวไปสร้างอารยธรรมใหม่ในอียิปต์ อเมริกาใต้ หรือแม้กระทั่งเมโสโปเตเมีย ทฤษฎีของเขาอาจดูเกินจริงในบางแง่มุม แต่ก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้นักวิชาการจำนวนมาก หันมาสนใจเรื่องนี้อย่างจริงจัง หลักฐานและทฤษฎีที่น่าสนใจ การค้นหาแอตแลนติสไม่ได้มีเพียงแค่การจินตนาการ แต่นักวิจัยได้พยายามนำหลักฐานทางโบราณคดีและธรณีวิทยามาใช้ในการระบุตำแหน่งที่เป็นไปได้ของนครแห่งนี้ หนึ่งในทฤษฎีที่ได้รับความนิยมมากที่สุด คือ ทฤษฎีมิโน ซึ่งเชื่อมโยงแอตแลนติสกับอารยธรรมมิโน หรือ Minoan Civilization บนเกาะครีตในทะเลอีเจียน และเกาะภูเขาไฟแซนโตรินี นักโบราณคดีได้ค้นพบซากเมืองโบราณอะโครติรี บนเกาะแซนโตรินี ที่ถูกฝังอยู่ใต้เถ้าภูเขาไฟตั้งแต่เมื่อ 3,600 ปีก่อน ซากเมืองนี้เผยให้เห็นถึงอารยธรรมที่รุ่งเรืองด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า มีระบบสุขาภิบาลที่ซับซ้อน และภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามน่าทึ่ง เหตุการณ์ที่ทำให้เมืองนี้หายไป คือการปะทุของภูเขาไฟเทราในช่วง 1,600 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นการระเบิดครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ทำให้เกาะบางส่วนหายไป และก่อให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิ ที่ทำลายล้างอารยธรรมที่อยู่บนเกาะครีตที่อยู่ห่างออกไปถึง 110 กิโลเมตรได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทฤษฎีนี้จึงฟังดูสมเหตุสมผล และสอดคล้องกับคำบอกเล่าของเพลโตที่ว่า นครแอตแลนติสจมหายไปในทะเลภายในหนึ่งวันหนึ่งคืน อีกหนึ่งหลักฐานที่ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ถึงทุกวันนี้ คือถนนบิมมินี ซึ่งเป็นโครงสร้างหินขนาดใหญ่ที่เรียงตัวกันเป็นแนวยาวใต้น้ำนอกชายฝั่งเกาะนอร์ทบิมมินี ในบาฮามาส มันถูกค้นพบในปีคศ 1968 นักวิจัยบางคนเชื่อว่ามันคือถนนหรือกำแพงของเมืองโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำ แต่ในทางธรณีวิทยา นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หินปูนเกิดการแตกร้าวและเรียงตัวเป็นแนวคล้ายถนน ทฤษฎีที่น่าสนใจอื่น ๆ การตามล่าหาแอตแลนติสยังคงดำเนินต่อไป และทฤษฎีใหม่ๆ ก็ถูกนำเสนอขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางคนถึงกับเชื่อว่าแอตแลนติสอาจอยู่ที่สเปนหรือโปรตุเกส โดยอ้างอิงถึงโบราณสถานที่อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ หรือแม้กระทั่งทฤษฎีที่ว่าแอตแลนติสอาจเป็นดวงตาแห่งซาฮารา หรือ Richat Structure ซึ่งเป็นโครงสร้างหินในทะเลทรายมอริเตเนีย ที่มีลักษณะเป็นวงกลม คล้ายกับผังเมืองที่เพลโตบรรยายไว้ แต่ก็มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่หักล้างทฤษฎีเหล่านี้ไป ไม่ว่าแอตแลนติสจะมีอยู่จริงหรือไม่ การตามล่าหามันก็ยังคงเป็นแรงผลักดัน ให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับอารยธรรมโบราณ และประวัติศาสตร์ของโลกมากขึ้น มันกระตุ้นให้เราตั้งคำถาม ค้นคว้า และมองหาหลักฐานที่ซ่อนอยู่ใต้ท้องทะเลลึก และในประวัติศาสตร์ที่จางหายไป หากแอตแลนติสมีอยู่จริง มันคงจะเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ แต่หากไม่มี มันก็ยังคงเป็นบทเรียนและคำเตือนที่สำคัญจากอดีต ที่เตือนเราว่า ความเย่อหยิ่งและอำนาจอาจนำมาซึ่งการล่มสลายได้เสมอ แอตแลนติสในยุคสมัยใหม่ แม้ว่าในทางวิทยาศาสตร์และโบราณคดี จะยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าแอตแลนติสมีอยู่จริงหรือไม่ แต่เรื่องราวของนครที่สาบสูญแห่งนี้ ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสมัยนิยม และได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเขียน ผู้สร้างภาพยนตร์ และผู้สร้างเกมมากมายตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา ความลึกลับและความยิ่งใหญ่ของแอตแลนติสทำให้มันเป็นพื้นหลังที่สมบูรณ์แบบสำหรับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการผจญภัย เวทมนต์ และเทคโนโลยีที่ล้ำยุค แอตแลนติสในภาพยนตร์และวรรณกรรม ในวงการภาพยนตร์ แอตแลนติสถูกนำเสนอในหลายรูปแบบ ตั้งแต่ภาพยนตร์การ์ตูนคลาสสิกของดิสนีย์เรื่อง Atlantis The Lost Empire 2001 ที่นำเสนอแอตแลนติสในฐานะอาณาจักรใต้น้ำที่มีเทคโนโลยีพลังงานผลึกที่ก้าวหน้า และเต็มไปด้วยความลับของบรรพบุรุษที่ถูกปกปิดไว้ หรือภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่อย่าง Aquaman ของ DC ที่ให้ภาพแอตแลนติสเป็นอาณาจักรใต้น้ำที่ทรงพลัง ปกครองโดยกษัตริย์ที่สามารถควบคุมมหาสมุทรได้